สีพี่น้องเอ้ยงามแท้ว่ะญาบอกว่าเห็นบบจะน้อยมันก็มีฟ้าสีแดงๆมาเสร็จพูดนะงามแท้งามว่ะโอ้กำลังขี้กับบ้านงามคักงามแน่สีแดงๆสาเหตุแบบนี้ก็บคืนฮอดบ้านหนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นฮอดตอนอยู่ให้อยู่หนาฮะนะรอบๆหมู่บ้านเสื้อผงเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเรียบร้อยจิกลับบ้านแล้วแกซี่แกซี่ไว้เวสงามเทวางามเทวา Venga nào bác bốt Mà chị phun chị tục này đấy Bên nào ấy Bên nào Venga bì lô Xú bì lô Xú mà lốt đều như lời Bên nào Có một khen

โนโน่เอเซน่าดาเเสร็จอเซน่าดาเอเซนคอนเดคอนนาดาเอาขึ้นรถขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วๆไวๆขึ้นรถไวๆเด่งอะขึ้นรถไวๆ

คำเปล่าล้าพิโรนู้ไม่เปลี่ยนค่ะแต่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 มต่แต่แต่แตแล้วต่แต่แต่แต่่แต่แต่แแต่แต่่แต่แ่แตแต่แแต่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 แตแต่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 แตแต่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 แต น้ดไดาเลยตาเบโซ่ตาเบโซ่ตาหน้าเบโซบ้าหมดยายตาหน้าเบโซ่ไปขึ้นรถกลับบ้านแล้วเอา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 เปลี่ยนกันหอมเอาเปลี่ยนกันหอมเอาเปลี่ยนกันหอมเอาเปลี่ยนกันหอมเอ๋อเปลี่ยนกัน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 หอม נמדו! מה להערות? רגע.